คุณรังสรรค์มณีรัตน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทยผมมีเรื่องหารือท่านประธานครับถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ผู้ใช้น้ำนะครับที่ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับเนื่องจาก มีการก่อสร้างฝายกั้นแม่น้ำลี้นะครับหลังจากได้รับงบประมาณแล้วมีผู้รับจ้างแล้วนะครับ ทางผู้รับจ้างเนี่ยได้ทิ้งงานขณะนี้ฝายยังสร้างไม่เสร็จพี่น้องที่ตำบลบ้านโฮ่งนะครับ สองพัน ไร่ พี่น้องที่ปลูกมะม่วงปลูกข้าว ได้รับความเดือดร้อนมา สี่ถึงห้า ปีแล้วท่านประธานครับดังนั้นนะครับขณะนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างฝาย ให้เสร็จสิ้นได้หรือไม่ดังนั้นถึงเวลาแล้วนะครับมีงบประมาณเหลือจ่ายเท่าไหร่กรุณาหน่อยครับช่วยพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้ด้วยครับผม ประเด็นต่อมานะครับเนื่องจากพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับสาย หนึ่งศูนย์หกจากอำเภอลี้นะครับที่จะเข้าในเมืองลำพูนเนี่ยถนนเส้นหนึ่งศูนย์หกเป็นเส้นเดียวนะครับเป็นเส้นหลักที่จะสัญจรจากอำเภอลี้เข้าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและก็ในช่วงจากตำบลป่าไผ่ถึงตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนขณะนี้ยังเป็นสองช่องจราจรอยู่นะครับในยาม เช้าและเย็นนะครับจะมีรถสัญจรไปมามากมายนะครับเกิดอุบัติเหตุมาก็มากแล้วนะครับทางผู้ใช้รถใช้ถนนจึงอยากฝากท่านประธานถึงกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยดำเนินการขยายช่องทางจราจร จากสองช่องทางจราจรเป็นสี่ช่องทางจราจรในช่วงจาก ตำบลป่าไผ่ถึงตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้ลำพูนประมาณยี่สิบกิโลเมตร และก็ขอขอบคุณนะครับแขวงการทางลำพูนที่ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการสร้าง นะครับถนนจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรจากตัวอำเภอลี้นะครับถึงประมาณด่านแม่เหยียบซึ่งขณะนี้ก็จะแล้วเสร็จแล้วพี่น้องอำเภอลี้ก็ฝากขอบพระคุณแขวงการทางลำพูนมาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ